ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบามีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองท่ามกลางแมงเมาเต็มป่าพี่น้องผม ท่ามกลางแมงเมาเต็มป่าบ้ามีบ่ฮู้ว่าสิเพศยังไงแต่ตอนนี้ เก็บเห็ดก็ยาก เก็บเห็ดก็ยากพี่น้องผมแต่ว่าก็ขึ้นพ่อได้เก็บอยู่เห็ดคลิปสั้นๆจักสี่นาทีเนาะพี่น้องเนาะ แมงเมาเต็มเลยพี่น้องผม แมงเมาเต็มเลย ครับ บ่ฮู้ว่าสิไปจังไดต่อดี โอ้ เดี๋ยวบ่าวมีภาพไปเบิ่งหมองมัน นี่หมองมันออก นี่มีแตะปวกมันบ่แม่นเห็ดปวกบ่เกิด มีแตะปวกพี่น้องผม มีแตะปวกมีแตะหูปวกบาดมันแมงเมามันออกจากนี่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  นี่หูแมงเมา นี่หูแมงเมา อืม นี่หูแมงเมา คุณไอ้เขียดที่เมื่อกี้แมงเมา โอ้โหออกจากนี่พี่น้องผมเป็นล้านโตเลยพี่น้องผมเป็นล้านล้านโตเลยพี่น้องผม ได้จักสองสามดอกพอได้ปนเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันขันแบบนี้นี่บ่ไหวหาบ่ได้พี่น้องผมหายากเห็ดหายากยากพี่น้องเอ้ย ตอมเต็มหนาอยู่ เอา จัดไป จัดไป อุ้ยนี่อีกดอกหนึงยี่ อุ้ยดอกบังไง ดอกบังไงเลย ดอกบังไงเลยโอ้ย โอ้โหมันก็เกินไปพี่น้อง เป็นล้านล้านตัวเลยบาน เป็นล้านล้านตัวเลยแมงเมาท่ามกลางเห็ดพี่น้อง ไปเอาถึงแมงเมา เอาถึงเห็ดละไป ไปอีกจักดอกสองดอกพ่อเนาะพี่น้องเนาะบ้ามีว่ามันบ่มีแล้วละมัน บ้ามีเอาไอ้นี่มานำดิเดี๋ยวนี้ เอานี่มานำ เอาเหล็กแหลม ไปไปพี่น้องผม พูดโอ้เกิด อุ้ยปวกไหม คุณมองมันขึ้นดินี่นะ นี่มองมันขึ้น มีบ่แถวนี้จักดอกบ่ โอ้ยโหดหลายโหดหลายอยู่กับโพดปวกโพดอยู่กับโพดปวกโพด ไปต้นหน้า เทียมี่พี่น้องผม เทียมี่ บ้าวมีบ่ได้หวังหลายหวังแค่สองสามดอก ก็สิบ่มีให้บ่ เป็นหยังจังเอาเหล็กแหลมมาที่แรกว่าสิพาเนาะพี่น้องไปแท่งป่า พันได้เข้าป่าเห็ดแล้ว มันพันจำเป็นเนาะพี่น้องเอ้ย ทางไปกันยากยากซะละ หายากขึ้นพี่น้องนี่แหละช่วงจังหวะขาขึ้นก็ให้เฝ้าเก็บกัน พี่น้องก็ได้เบิ่งกันเพราะมันหายากลง พี่น้องก็ได้เบิ่งซาซ้ำบ่น้ำแมงเมาเต็มเลย บ่ได้อีกจักดอกบ่สามดอกมันก็พอได้ปนอยู่ สามดอกพอได้ปนอยู่พี่น้องผม แต่ว่ามันบ่มีนี่ตีบาทนี่เฮ็ดจังไดล่ะหั่นนี่ โอ้โห ผู้ใดสิมาทุ่มทุนสร้างสิยังบ่าวมีอยู่ เขาบ่เข้ากันที่ป้าฝนตกใหม่ๆพี่น้อง กลางคืน แมงเมามันหลาย อยากได้อีกจักดอกไหมพี่น้องผม อยากได้อีกจักดอกไหม ตายบ่บาท สองดอกมันก็บ่พอปนแล้ว เอาอีกจักดอกเนี่ยพี่น้องผม อีกจักดอกเนี่ยพี่น้องผม อืม บ่ได้เว้ย ขออีกดอกเดียวก็บ่ได้เว้ย ฟ้าก็สิแจ้งสิได้มา โอ้ ตายหย่อนแมงเมาคักๆนี่ โอ้มีแตะปวก แต่ โอ้แมงเมา ปาด หาคักๆก็สิบ่ได้จักดอกซั่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ ใจหลายหลาย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาบ้ามีขออีกจักดอกนะ สามดอกก็พอแล้วล่ะไปให้คุณแม่มาลีเฮาป่น บ้า บ่มีเว้ยพี่น้อง เศร้าเกิดก็เป็นตัวนี้เห็ด เอาละ สีมันหูไปว่า ความพยายามขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วเพิ่นก็สิให้โพดคุณละพี่น้อง ไป ปาดมาหายากเถอะบ่นี่คันหาได้ถึงสองสามดอกบ้าวมีว่าบ้าวมีเก่งที่สุดแล้วเย็นนี้ อุตส่าห์บ่เสียวแหลมไปหาแท่งปลา อืม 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 มีบ่ทางนี้มีบ่ มีบ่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  บ่มีเลย อุ้ยพี่น้องผมอุ้ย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  มาเด้อควรเอ้ยอีกดอกหนึงพี่น้องผมเอาดอกสุดท้ายอย่าว่ากันแม่งเมาหลายพี่น้องผมเอาไปพอได้ป่น บ่ได้เอาไปขายเอาไปขายก็ขายบ่ได้ดอก ครับพี่น้องผม นี่ ดอกคือแตกวะ โอ้ตายตายตาย เชี่ยทนแล้ว เดี๋ยวพอพ้นแล้วล่ะพี่น้องผมเอาแล้วง่ายแล้วละ บ่มีบ่ดอกจุ่ม เจ็กดอกบ่ โอ้ ซ้ำนี่ขอเพิ่นดอกเดียวเพิ่นก็ให้ดอกเดียวนะพี่น้องเนาะเอาละเพียงพอกับความต้องการของเจ้าของที่ขอไปคันโลภมากกว่านี้เพิ่นก็ว่ามึงก็คือบ่ขอเป็นหาเพิ่นก็สิว่าอีกแล้วพี่น้องผม ผู้ใดมานี่มันคือแตกไว้จังซี่วะ เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือกับพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองมีแตะเมงเมา สู่บ่ไหว เฮ็ดไปแล้วนี่คลิปหนึ่งแต่ว่าบ้ามีลบถิ่มเสือเลยเพราะว่ายัง สู่แมงเมาบ่ได้ท้ายไปก็มีแต่แมงเมาเต็มหน้าเต็มกล่องอยู่พี่น้องผมเอาแรงกำลังใจที่มีกันขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมคลิปนี้ได้สองสองสามดอกกาอย่าว่ากันพี่น้องเอ้ย แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ โอ้ my god โอ้ยนี่ก็แม่น ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายก้อนปิดกล่องพี่น้องผม ดอกสุดท้ายก้อนปิดกล่อง เอา เกิดขึ้นท่ามกลางอ่า เกิดขึ้นท่ามกลางหากไม้ยังสีมันดันขึ้นบ่ได้ มันดันขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จำเป็นต้องเฮ็ดจังสี่ เอาเอาคือเก่านั่นละมันบ่ได้เด้ มันดันขึ้นมาจังสี่ไปล้างดีๆแล้วก็ปิ้งป่น เอา ครับขอบคุณครับสวัสดีครับหายากปานทองคำ